วันที่เมกราคม2568เป็นวันที่5ข้าพเจ้านางสาวนัทพรชัยสิริขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริศและมนตต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่ออยู่ในอัขรพยัญชนะในบทสวสดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิดบทที่หนึ่งบทสวสดชุมนุมเทวดาสมันตาจักกะวาเวสุอัตตาคาจตุเทวตาสัทธร,รมังมุนิราชสะ สุนัตสุนันตุสักขโมขทังสักเคกาเมจรูเปคิริสิขารตะะเตจันตะริเควิมานีทีเปรัเถจะคาเามตกรูวะนะขะหานีขะหวัตถุมหิเขมเตเขเตภูมมาจายันเตตุเทะวเะทวาชรัะะ ลวิสมียัคขันทัพระนาคาตินทันตาสันติเกยังมูนิวะรัจนะนงางรัจนังสาธะโวมีสุนันตุธรรมะสวนากาโรอไยมะทันตาธรรมะสวนาการอไยม,มัทันตาธรรมะสวนากาโรอไยม,มัทันตา บทที dos, ่สองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสการรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการรนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสการรมะสังขังอภิปูชยามะบทที่สามบทกาพระรัตนตรัยอรหังสมาสัมพุทโธพะคะวาพุทธังพะคะวันตังอภิวาเทมิ สวาค่าตูวพักขาวตาธรรมูธรรมังนามาซ่ามิสู่ปฏิปันโนพักขาวโตซาวะค่สั้งโคสั้งคังนามัมิ บทที่ 4, ทส,สี่บทสวดนมัสก่าสิทธิคาถานาโมตัสสะภะคัมภีตอะระหะโตโสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคัมภีตอะระหะโตโสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคัมภีตอะระหะโตโสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตสรสารนัปาถา พ <cek> <st anza>? ุทธังสรนังคชฉามิธรรมังสรนังคชฉามิสังฆังสรนังคชฉามิทุติยัมปิพุทธังสรนังคชฉามิทุติยัมปิธรรมังสรนังคชฉามิทุติยัมปิสังฆังสรนังคชฉามิตัติยัมปิพุทธังสรนังคชฉามิตัติยัมปิธรรมังสรนังคชฉามิตัติยัมปิสังฆังสรนังคชฉามิบทที่6บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิมีสระนังอันยังพุทโธมีสรนังวรังเอเตนะสัจเเวเชนะสุทิมีหูตุสัพพทานัตถิมีสรนังอันยังธรรมังมีสระนังวรังเอเตนะสัจเวชวัตเชนะสุทิมีหูตุสัพพทานัตถิมีสรนังอันยังสังโฆมีสระนังวรัง เอเตนะสัจวัดเชนะโสที่มีสัพพทา